สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iUpdate นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตกันในเรื่องของตารางสอบนักวางแผนทางการเงินหรือว่า CFP นะครับ เนื่องจากว่ามีการเลื่อนสอบนะครับ เลื่อนการเปิดสอบออกมาเป็นระยะระยะ ซึ่งแน่นอนแล้วว่าปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ไม่มีการสอบ CFP นะโมดูลหนึ่งจนถึงโมดูลสุดท้ายหรือว่าโมดูลสี่ สี่จุดสอง นั่นเองครับ ไม่มีการเปิดสอบแน่ๆแล้วนะครับ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นนะครับในหน้าจอเนี่ยจะเป็นการประกาศนะครับของทางสมาคมนักวางแผนทางการเงินไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเลื่อนการเปิดการสมัครออกไปอีก นั่นหมายความว่าโอกาสที่ปี สองห้าหกสี่ เนี้ยการสอบนักวางแผนทางการเงินเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยเรียกได้ว่าเกิดมาเป็นระยะระยะนะครับ ซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงของตัวผู้สมัครนะครับ แล้วก็ตัวสถาบันที่เปิดสอบเองด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่อยากจะสอบนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกอันนึงที่จะได้เตรียมตัวได้มากขึ้นนะครับ สำหรับการสอบครั้งหน้าในปี ปีหน้า สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีสูงและที่สำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของที่นั่งสอบเนี่ยมีโอกาสเต็มเร็วมาก ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้มีการเอ่อเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เริ่มต้นวันนี้เลยก็ได้นะครับ สองสาม เดือนนะครับ โอกาสสอบผ่านก็สูงอยู่แล้วนะครับ สำหรับการที่มีใครนะครับเตรียมตัวได้นานกว่านะครับ จำเนื้อหาเข้าใจเนื้อหาได้เยอะกว่าก็มีโอกาสสอบผ่าน ดังนั้นเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่ประเด็นที่นั่งสอบจะพอหรือไม่นะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในปี สองห้าหกห้า เนี้ยนะครับจะเปิดสอบตั้งแต่ต้นปีนะครับ เดือนอ่ามกรากุมภานะครับ หรือว่ามีนาเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งในหน้าจอที่ทุกท่านเห็นเนี้ยนะครับ อ่า ตารางสอบหลักสูตรวางแผนทางการเงินนะครับ อ่า CFP เนี้ย ปี สองห้าหกสี่ เนี่ยไม่ได้มีเปิดแล้วนะครับ แต่ผมจะให้ให้ดูนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะครับ นั่นก็คือนะครับ ตารางสอบของปี หกสี่ ทั้งปีมาให้ได้ดูกันนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า อ่า ในปี สองห้าหกห้า เนี้ยทางสมาคมจะเปิดสอบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองทุกท่านลองดูนะครับ เปรียบเทียบกันสองหน้าจอนะครับ ที่ทุกๆท่านเห็นซ้ายมืออยู่นะครับ ก็จะเป็น อ่า ของปี สองห้าหกสี่ นะครับ ที่ถูกเลื่อนออกมาจนถึงครั้งที่ห้านะครับ ก็เป็นการยืนยันนะครับ ส่วนหนึ่งว่าไม่มีการเปิดสอบของนักวางแผนทางการเงินนะครับ หรือ CFP เนี่ยตั้งแต่มหนึ่ง โมดูลหนึ่งนะครับ จนถึงโมดูลสี่ จนถึง สี่จุดสอง เลยนะครับ ไม่มีแล้ว สองห้าหกสี่ นะครับ ให้วางแผนการเตรียมตัวสอบนะครับ มาที่ปี สองห้าหกห้า เลย ซึ่งอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับ ไม่ได้มีตารางของปี สองห้าหกห้า แต่อย่างใดนะครับ ให้ลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าปี สองห้าหกห้า มีการเปิดสอบนะครับ ทางสมาคมจะวางตารางสอบอย่างไรนะครับ มีลักษณะดังนี้ครับ เริ่มต้นนะครับ ครั้งที่หนึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้ว่า หนึ่ง กุมภานะครับ จะเปิดสอบการรับสมัครครั้งที่หนึ่งนะครับ การสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ ทุก ทุกๆหมวดนะครับ ทุกๆหมวดเลยนะครับ ตั้งแต่โมดูลหนึ่ง สอง สาม สี่ รวมถึง สี่จุดสอง นะครับ ก็ถ้าใครเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะครับ เรียกได้ว่าอีกประมาณ ห้า เดือนนะครับ ห้าถึงหก เดือนก็เป็นได้ มีโอกาสสอบผ่านสูงมากๆครับ และที่สำคัญครับ สามารถที่จะลงสอบเนี่ยได้ซ้อนกันนะครับ ถ้าหากว่ามีความมั่นใจ ยกตัวอย่างเช่น สอบเช้าหรือสอบบ่ายของ CFP โมดูลหนึ่ง และโมดูลสอง เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าโมดูลสามและโมดูลสี่เนี่ย โอกาสสอบซ้อนกันน่ะน่าจะยากหน่อยนะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือให้เตรียมตัวสอบตั้งแต่วันนี้นะครับ และที่สำคัญครับ การเปิดสอบแต่ละครั้งจำนวนที่นั่งสอบมีจำกัดนะครับ แล้ว อ่า เรียกได้ว่า สอง ปี สองห้าหกสี่ เนี่ยไม่มีการเปิดสอบเลยสักครั้ง ดังนั้นเนี่ยจำนวนผู้สมัครเนี่ยมากแน่ๆนะครับ สำหรับปี สองห้าหกห้า ในครั้งที่หนึ่งนะครับ อยากจะให้ลองดูเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ อ่า ลองดูว่าถ้าตัวเองนะครับพร้อมเมื่อไหร่นะครับ เรียกได้ว่าควรจะพร้อมตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเลย เพื่อที่จะให้ปี สองห้าหกห้า เนี้ยนะครับ อ่า ได้สอบตามรอบที่สมาคมเขาเปิด เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อ่า ทางสมาคมจะเปิดสอบเมื่อไหร่ แล้วก็การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยจะมีอยู่ต่อไปหรือไม่นะครับ อันนี้ผมเอามาลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าหากว่าใครนะครับ อ่า ต้องการที่จะได้ตารางสอบนะครับของสมาคมปี สองห้าหกสี่ เนี่ยก็สามารถเซิร์ชได้ตาม อ่า เว็บอินเทอร์เน็ตนะครับ Google นะครับ หรือทางสถาบันการเรียนที่มีสอนนะครับ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย พี เอฟ เอ หรือว่า ซี เอ็ม เอส เค นะครับ ก็น่าจะมีลงในเว็บอยู่ แต่เนี้ยผมหามาจากในอินเทอร์เน็ตหรือว่า Google นั่นเองนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ ได้ลองดูนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ เปิดสอบกุมภาครั้งที่สอง เปิดสอบมีนา ครั้งที่สาม เปิดสอบพฤษภา ครั้งที่สี่ เปิดสอบกรกฎาครั้งที่ห้า เปิดสอบกันยาครับ อันนี้คือแผนดั้งเดิมของปี สองห้าหกสี่ ที่ทางสมาคมได้วางแผนเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยทางผู้สมัครเองสำหรับปี สองห้าหกห้า นะครับ ย้ำปี สองห้าหกห้า ลองปรับตัวนะครับ ปรับการอ่านหนังสือ ปรับการเตรียมตัวดูว่าเราจะพร้อมทุกๆครั้งในการเปิดรับสมัครสอบหรือไม่นะครับ เตรียมตัวอย่างไร ซึ่งผมเคยได้แนะนำไว้ในคลิปที่หนึ่งของการเตรียมตัวสอบ CFP ไปแล้วนะครับ ว่ามีการเตรียมตัวอย่างไร และหนังสือที่ใช้อ่านมีอย่างไร ถ้าหากว่าคลิปนี้นะครับ อ่า ชอบนะครับ ก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อยากจะสมัครสอบได้ และรวมถึงกด Subscribe นะครับ ให้ผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปอัปเดตข้อมูลข่าวสารการสอบต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ